ดีค่ะ พบกับนกนะคะในช่องสีนกชาแนลนะคะ วันนี้มาที่วัดปู่ 46 นะคะ ก็มาหาโชคหาลาภให้ท่านผู้ชมนะคะ เนาะมาขอตัวดีขอแนวทางจากปู่นะคะ งวดนี้งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2563 นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะคะ วันนี้นกมาหาปู่ 46 นะคะเนาะ ผู้ใดอยากมาหาปู่ก็มาได้นะคะ ที่บ้านจำปาตำบลม่วงเหนืออำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ปู่ทำพิธีกรรมต่างๆนะคะ ดูดวงสะเดาะเคราะห์ นะคะเนาะการแก้คุณไสยนะจ๊ะปู่เฮ็ดหมดทุกอย่าง ปู่ทำทุกอย่างนะคะ ใครอยากมาก็มาได้นะคะ จะสำหรับตัวเลขอะปู่น่าจะเขียนไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้วยกันนะคะเนาะแต่ว่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารต่างๆนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆนะคะ หวยดังๆนะจ๊ะเนาะ นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งนำกัน โอ้ ได้มาแล้วจ้ะ167แล้วก็94แล้วก็81นะคะ3ตัวน่าจะเป็น167นะคะ2ตัวก็จะเป็น94กับ81เนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตเด้อจ้าเด้อ นี่ค่ะ <laughs>
ตัวนี้
ไหนพ่อ
อาจารย์ก็จะเปลี่ยนเป็น147
อ๋อ เปลี่ยนจาก6เป็น 147ใช่ไหม
ไม่
แต่ว่า2ตัวไม่เปลี่ยนใช่ไหมพ่อ อ๋อ ตามนี้นะคะ จ้ะ พ่อเพิ่นก็ได้มาบอกแล้วนะคะเนาะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเปลี่ยนเป็น147นะจ๊ะเนาะ แต่ว่า167หรือ147หนูว่าน่าจะเพิ่มนะคะ น่าจะไม่เปลี่ยนนะคะ น่าจะเพิ่มมา ก็จะเป็น167 147นะคะเนาะ แล้วก็94แล้วก็81นะคะ ตัวบนน่าจะเป็น167นะคะ แล้วก็147ตัดเลน6ประตูเอาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ล่างก็จะเป็น94กับ81เนาะค่ะ จะพอเพิ่นบอกมาจั่งซั้นเนาะ นี่นะคะ อ๋อเขียนมาให้ก่อนเฉยๆ
คือมาบอกเปลี่ยนอีกแล้วแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนตัว
อ๋อ ปู่บอกแล้วใช่ไหมแต่ยังไม่เปลี่ยนให้
แต่เลขสามตัว
อ๋อค่ะ167แล้วก็94แล้วก็81นะคะ ที่ ศาลแม่พิมพานะคะ แม่ตะเคียนพิมพาที่วัดปู่46เนาะค่ะ มาเข้าฝันปู่
ฝันไปเลยนู่นเลยเลข
46นะคะ ได้167แล้วก็94แล้วก็81นะคะ เดี๋ยวรอปู่เพิ่นก่อนนะคะ ปู่มีแขกนะคะ
ปู่ตาก็ให้77นะ
แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นแนวทางไปก่อนนะคะท่านผู้ชม167 94แล้วก็81ค่ะ
ครับ
เนาะไม่ใช่หวยของปู่นะคะ เป็นของแม่ตะเคียนพิมพามานิมิตเนาะค่ะกับเป็นเลขฝันนะจ๊ะเนาะ กับสำหรับตัวเลขก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ แคปไว้นะคะ ไว้ถ้าดูไว้ถ้าเปรียบเทียบก็ได้นะคะ มีแต่หลักเรือบ้านไม่ถึง
ไม่ ไม่รับเท่านั้นเอง
เหรอเข้าตามที่นู่นบ่ ที่กุดแห่นั่นบ่อืม
มันงวดที่แล้วก็ เราก็ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อหรอกนะเพราะว่าไปเปิดแล้วเจอ1697หรือไงน่ะกับ
จ้ะ
35เราไปจับแต่35มา3ตัวเราไม่สนใจมันเลย
ไม่ได้สนใจ
ออกเอางวดนี้เอานะลองดูใหม่
อ่ะ งงใช่ไหมคะ
<laughs> ถูก
ค่ะ แต่ของปู่ก็เข้าอยู่เนาะ ใช่ไหมปู่ให้4 1แล้วก็0
ใช่ 2
แล้วก็อะไรอีก2เนาะ จับเล่นเอาเนาะปู่ให้มาเป็นคู่
เออตอนนั้นไปผ่า3ซะนะ
จ้ะ ปู่ให้ถ้าไม่ออกตรงๆอ๋อ
แต่บางคนเขามาก็บางทีเขาไม่ได้ดูเนี่ยเขาก็ดูตามหาเอา ถูกคือเหมือนเดิมบางทีเขาบอกให้ไปทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่ออก
ถูกเหมือนเดิม
เขาไปซื้อเอาออกถูกอีกเอา
<laughs>
เขาบอกไม่ได้ให้หวยดิว่า
ค่ะไม่ได้ให้หวยแต่ว่า
เออ
เออเขามีบุญเนาะ
เออบางทีก็บอกอ้าว วันที่15ไม่สวยนะเลขเขาว่าเขาไปซื้อ15มันก็ออก15
<laughs>
ถ้าไปปล่อยปลาปล่อยนกอย่างละ9ตัว5 ตัวไปซื้อ 95 59 ถูกอีก
9ตัว 7 ตัวใช่ไหม ปู่พูดให้ฟังอยู่
จะตีเป็นหวยกันเฉยเอง
เขาเปลี่ยนออกแล้วสุดมันเขาจะเอาตัวนี้
แล้วแต่ใครจะชอบตัวเก่าก็ได้นะ
แล้วแต่ใครจะชอบแม่นบ่พ่อ
เออ
เอาตัวเก่าก็ได้เนาะค่ะแต่ว่า
เราก็ได้แล้วแต่ไปจะมัก
เออเอาสองอันแล้วก็ได้
จ้ะ นี่เนาะอันนี้ตัวใหม่147 67กับ94เนาะค่ะเนาะ
เออนั่นล่ะ
เอาว่า อ๋อเปลี่ยนแค่เลขบนแล้วก็เอาตัวนี้เป็นตัวล่างแม่นบ่ปู่
เออ
แม่น
แต่เขามาเป็นจังซั่นแหละ
แต่เก่าก็เป็นจั่งซี้เนาะเดี๋ยวเด้อ
จับกันเอาเอง
เออ
บ่มี81แล้วเนาะ เอาแล้วแต่ดอกนกก็ถ่ายให้เบิ่งเบิดซุโตหั้นแหล้วเนาะค่ะ
บ่ก็แล้วแต่ อันนั้นอันเก่าว่าเพิ่นนั่นเพิ่นว่าเพิ่นเขาเปลี่ยนเลขว่าซั่น
จ้ะ
อืม
167นี่เปลี่ยนเป็น147ค่ะ
เออ
ส่วนตัวล่างก็มี94ยังมีคือเก่าแล้วก็67บ่มีแค่81เนาะแล้วแต่ผู้ใดสิมักเนาะค่ะ
เออแล้วแต่ไผมัก
ว่าถ้าเพิ่นบังไว้
เออ
<laughs> นะคะมันเปลี่ยนนี่เอ้าอันเก่ามันมี81ออก81สิเฮ็ดจั่งใดเลย
เออนั่นล่ะแล้วแต่ผู้ใดมักว่าซั่นบอกเพิ่น
จ้ะ แล้วแต่ผู้ใดมักเนาะค่ะเนาะ
ยังบ่มีหอดน้ำเลยนะ81
147น่าจะเป็นเลขบนเนาะค่ะเนาะ67กับ94นี่ อาจจะเป็นล่าง
อืม
เนาะค่ะแต่ว่าก็เล่นได้เบิดทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ
แต่147นี่เป็นบนแน่นอน
เป็นบนแน่นอนแม่นบ่คะ
ถ้ามาข้างล่างบนมันดังแน่เลย
147บนแน่นอนว่าซั่นปู่ว่า อ๋อเพิ่นเพิ่งบอกเมื่อคืนนี่บ่ค่ะปู่
เพิ่นบอกเมื่อคืนนี้ว่าเขาเปลี่ยนเลขแล้วว่าซั่น
เขาเปลี่ยนเลขแล้ว
เออ
เอา
ที่แรกมันเป็น167บัดนี้เพิ่นเลยว่าเมื่อคืนเพิ่นไปเบิ่งว่าเขาเปลี่ยนเลขแล้วว่าซั่น
เขาเปลี่ยนเลขแล้ว
เขาเปลี่ยนหลัก10ว่าซั่น
จ้ะเพิ่นไปเบิ่งอยู่กองสลากพู้นบ่
เออ
ป๊าด
กองสลากล็อกไว้เนาะ
เขาเปลี่ยนเลขเมื่อคืนนี้เพิ่นเลยมาบอกว่าเขาเปลี่ยนเลขแล้วว่าซั่น
เปลี่ยนลูกใหม่อีกแก ส่งเลขใหม่อีกแก
จ้ะ เปลี่ยนแล้วติ147นี่เนาะ มาถ่ายตรงนี้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งดีกว่าอันนั้นปู่บ่เอาแล้วค่ะ เปลี่ยนเป็นตัวนี้
เอาทั้งสองอย่างล่ะ
เอาทั้งสองอย่างบ่
เออ
เอาก็ให้เบิ่งทั้งสองก็ได้ซั้น
เป็นแนวทางเอา
<laughs> อันนั้นค่ะให้เป็นแนวทาง
อันใหม่ว่าเพราะว่าเขาเปลี่ยนเลขว่าซั่น
1476 จ้ะ นี่อันนี้คืออันใหม่นะคะ
นั่นแหละ
หรือว่ามันออกอันเก่าเด้อบอก FC เด้อ
เอาวัด
แล้วว่ามันออกอันเก่า
เออ
ตัวใดละเก่า
บ่นั่น
39993บ่
อัน81นั่น
นี่บ่ อ๋อระวังมันออกใบเก่า จักแล้วเนาะว่าถ้าเพิ่นบังไว้
เออ
<laughs> อ๋อนะคะ ตัวเลขก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ ปู่เพิ่นก็ ให้โชคให้ลาภมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่เพิ่น <laughs> เพิ่นจำได้เฉยว่าป๊าด
เอาเขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้าก็จำได้นะ
จ้า
ซึ่งเขาเจ้าติดตามเขาเจ้าจำได้นะ
แม่นอยู่พ่อ เขาเจ้าก็เห็นนะ หนูยังว่าแต่คิดตั้งโดน <laughs> เอาแคปไว้เนาะค่ะ เขาเลขฝันกับท่านผู้ชมก็ซื้อเลยจัดหนักจัดเต็ม บ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางซื่อๆเนาะค่ะ ฝันเพิ่นมาบอกนี่ติ เพิ่นงามบ่ปู่
ฮะ
เพิ่นงามบ่
เพิ่นนั่น
แม่พิมพานี่ เพิ่นงามบ่เพิ่นหน้าตาเพิ่นเป็นแบบใด
เอาการคือนางไม้นี่ล่ะ
นางใหม่นี่บ่
เออเป็นคือนางไม้นี่ล่ะ
อืมน้องชุดไทย
แล้วผมมันยาวใส่สบาย
ใส่ชุดสไบงามๆ
เออ ใส่สบาย
เขาเปลี่ยนแล้วติค่ะเพิ่นว่า
เออเพิ่นว่าเขาเปลี่ยนเลขว่าซั่น
ก็สิประมาณนี้ล่ะเนาะค่ะ147
บัดนี้บ่เปลี่ยนบัดนี้เพราะว่าเขา
บ่เปลี่ยนแล้วแม่นบ่
บ่เปลี่ยนเพราะว่าเพิ่นว่าเขาบ่เปลี่ยนบัดนี้ว่า
ค่ะเป็นตัวนี้เนาะค่ะเนาะ147กับ67กับ94บ่เปลี่ยนแล้วนะคะ
บ่เปลี่ยน
บัดถ้าเลยวันศีลมาแล้วเนาะเหลือแต่สิศีลอีกหน้าอีก
บ่เปลี่ยน
ศีลมัน หวนมันออกหลังศีลนะ
บ่เปลี่ยน บ่เปลี่ยนเนาะค่ะปู่ยืนยันมาแล้วว่าบ่เปลี่ยน
เปลี่ยน เพราะว่าเพิ่นไปเบิ่งแล้วเพิ่นว่าบ่เปลี่ยน
ค่ะ ก็คือเป็นตัวนี้นะคะเป็นตัวเลขที่ยืนยันแน่นอนนะคะ147กับ67กับ94แต่ว่าตัวนี้เป็นใบเก่านะคะ ที่ปู่เขียนไว้ แต่มื้อแต่โดนแล้วล่ะเนาะแต่มื้อ เลขออกพู้นล่ะค่ะ เอา เลขบ่หลายโตเนาะปู่
บ่หลายตัวดอกเพราะว่ามันนั่นซื่อเป็นแนวทางซื่อดอก
ค่ะ เป็นแนวทางซื่อๆนะคะ
เออผู้ใดมักก็เอา
จ้ะ
เธอมีโชคไหมล่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ เอา ค่ะสำหรับคลิปนี้ผู้ใดมักก็ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ กดติดตามให้นำแหน่ค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมร่ำๆรวยๆนะคะถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เอา